อันนี้เป็นกองปุ๋ยหมักธรรมดาครับพี่น้อง หมักแล้วเอามากองไว้นี่เนาะ เดี๋ยวจะตักเอา เป็นปุ๋ยหมักธรรมดา ก็คือปุ๋ยหมักทั่วๆไป ที่หมักจากมูลสัตว์แล้วก็ฟางข้าวนะครับ ได้กระป๋องหนึ่งพอดี อ๋อ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่เฮาหมักขึ้นพี่น้อง อ๋อ ตักใส่ถุงไว้แล้วเนาะ นี่ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นปุ๋ยหมักที่เฮาหมักขึ้นปรุงขึ้นเนาะ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้จะพาพี่น้องมาทดสอบระหว่างปุ๋ยหมักธรรมดาทั่วๆไปนะครับ พี่น้อง คือปุ๋ยหมักที่เฮาได้จากการหมักฟางข้าวขี้งัวธรรมดา ยังบ่ทันปรุงทันแต่งหยังนะครับ พี่น้อง กับปุ๋ยหมักที่ทำการปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว โดยการหมักร่วมกับฮำข้าว ว่าธาตุอาหารจะเพิ่มขึ้นบ่ หรือความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยหมักจะเพิ่มขึ้นบ่ โดยจะใช้ตัววัดตัวนี้นะครับ พี่น้อง <coughs> วัดความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยหมักนะครับ อาจจะเป็นการวัดที่คร่าวๆก็ได้ เพื่อให้พี่น้องเฮาได้เห็นว่ามันมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นบ่นะครับ โดยการเอาเข็มนี่ละวัดนะครับ พี่น้อง เอาเครื่องวัดตัวนี้ละวัดนะครับ ถ้าเข็มมันตีมาหลาย ก็แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยหมัก หรือธาตุอาหารพืชเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นปุ๋ยหมักธรรมดานะครับ พี่น้อง ปุ๋ยหมักธรรมดาคือปุ๋ยหมักทั่วๆไปนั่นเองนะครับ ที่บ่ทันได้ปรุงแต่ง ส่วนไอ้เหลืองๆนี่นะครับ สลากเหลืองนี่คือปุ๋ยหมักที่เขาปรุงแต่งแล้ว <coughs> นะครับ จะลองวัดเบิ่งนะครับ โดยเอาปุ๋ยหมักสองชนิดนี่รดน้ำให้มีความชื้นใกล้เคียงกันหรือพอๆกันนะครับ อ่ะ ขั้นแรกเฮามาเบิ่งปุ๋ยหมักธรรมดาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บาดนี้ก็นะ ถ้าไปจักหน่อยกันเพื่อให้ค่าต่างๆเขาทำงานนะครับ เอา บาดนี้ก็กดมาที่ความอุดมสมบูรณ์หรือ fertility เดี๋ยวให้เข็มมันนิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข็มนิ่งก่อน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆบัดนี้นะครับ เข็มเขาจะนิ่งแล้ว เข็มของเขาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งกันโค้งใต้เด้อพี่น้องเด้อ โค้งทางใต้นะครับ อยู่ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเค ครับ นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยหมักธรรมดา หรือการประมาณการความอุดมสมบูรณ์ประมาณการธาตุอาหารของปุ๋ยหมักธรรมดาครับ ประมาณนี้นะครับ จะทำการล้างเนาะพี่น้องเนาะล้างในน้ำซะก่อน นะ เพื่อบ่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบล้างนะครับพี่น้องแล้วก็เซ็ตเซ็ตเซ็ต นะครับ แล้วก็กดขึ้นมาที่ ออฟแล้วเขาจะเปิดนะครับเอาใส่ปุ๋ยหมักที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาดิ ว่าธาตุอาหารจะเป็นจังไง เดี๋ยวให้เขาเซ็ตตัวให้เขา อ่านค่าดีๆก่อนให้จังกดไปที่ fertility หรือความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ คาดว่าจะได้แล้วเนาะ คอนกูเล็กกูเล็กอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าจังเบิ้งพี่น้องครับ เขาเซตตัวก่อน คือว่าน่าจะคือแล้วบัด เอาเบิ้งเข็มพี่น้องนะครับ เบิ้งเข็มของเขานะครับรู้สึกว่าจะขึ้นไปกว่าปุ๋ยหมักธรรมดาอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ นะครับขึ้นไปค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง นะครับ ธาตุอาหารเพิ่มขึ้นความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยหมักเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องจะสังเกตเห็นว่าเข็มของเขาขึ้นไปนะครับขึ้นไปหลายเติบนะครับ ขึ้นไปกว่าตัวนี้นะครับก็ฉะนั้นแสดงว่าปุ๋ยหมักที่เขาเอามาปรุงเอามา หมักเพิ่มโดยการเติมวัสดุอันอื่นเข้าไปนำ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีแร่ธาตุ อาหารพืชนะครับ อยู่ในนี้ก็คือรำข้าวเนาะพี่น้องเนาะจะเห็นว่าความอุดมสมบูรณ์จะเพิ่มขึ้นนะครับความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยหมักนั่นนะครับ จากบทสรุปนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเฮานำปุ๋ยหมักที่เฮาทำการปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว ไปใส่กับดินตรงที่เฮาจะปลูกพืชนะครับก็จะเฮ็ดให้ดินนั่นกลายเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้น พืชเจริญเติบโตดีขึ้นมีธาตุอาหารในดินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ ดีกว่าเขาใส่ปุ๋ยหมักเปล่าๆนะครับปุ๋ยหมักเปล่าๆมันว่าบ่ดีพี่น้องนะครับ ก็มีธาตุอาหารคือกันมีความอุดมสมบูรณ์คือกันนะครับเฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์ได้คือกันแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยหมักที่เขาปรุงขึ้นนะครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้ ดินอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องนอกจากจะอินทรีย์วัตถุคือกันแล้วยังมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นจากวัสดุที่เขาเติมเข้าไปหรือที่เขาหมักเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับ ใครอยากลองเด้อบัดนี้นะพี่น้องนะครับคือขวัญใจชาวทุ่งพาเฮ็ดเนี่ยแหละนะครับพี่น้องนะครับ ปุ๋ยหมัก ร่วมกับรำข้าวนะครับทำให้ธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง จากการวัดด้วยใส่เครื่องวัดดินนะครับพี่น้องวัดปุ๋ยหมักนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือนดินนั่นแหละนะครับเมื่อเอาใส่ลงไปในดินก็ย่อมจะกลายเป็นดินนะครับพี่น้องนะครับ จะทำให้ธาตุอาหารในดินเพิ่มขึ้น ความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นก็คือธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้องอ่ะ สรุปเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะปุ๋ยหมักเอามาปรุงมาแต่งเพิ่มรสเพิ่มชาติเพิ่มส่วนผสมอื่นเข้าไป ก็เฮ็ดให้ปุ๋ยน้ำมันหมักนั่นกลายเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพขึ้น นะครับคุณภาพสูงขึ้นนะฮะ ใส่แค่ห้ำจะซื้อทาหากพี่น้องมี หินฟอสเฟตนะครับพี่น้อง มี แร่ธาตุอื่นๆใส่น้ำบ่ว่าจะเป็นแร่ผู้ไม้เพิ่มไม้ซีโอไลแร่ภูเขาไฟอย่างต่างๆก็ยิ่งจะเพิ่มแร่ธาตุให้กับปุ๋ยหมักเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องอันนี้เพียงห้ำเข่ากับน้ำหมักปลาเท่านั้นนะครับ นะครับพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะเห็นถึงความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงของปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักเป่าๆปุ๋ยหมักลาๆปุ๋ยหมักทั่วไปนี่กลายเป็นปุ๋ยหมักคุณภาพสูงนะครับโดยการใช้เครื่องอันนี้วัดคร่าวๆพอให้ทราบแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับสูงซ้ำใดล่ะ ครับตัวก้อนก็มันอยู่ที่เลข5พอใส่เข้าไปมันก็อยู่ ตัวก้อนมันเลข5วะตัวก้อนมันอยู่แค่ตรงกลางนะครับพี่น้องล็อกในนี่นะครับโค้งในนี่โค้งใต้นี่ พอมาวัดกับปุ๋ยหมักที่เขาปรุงแล้ว มันตกขอบมาพี่พี่น้องมันตกขอบมาพี่นะครับแต่แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสรุปง่ายๆนะครับพี่น้องวัดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเฮาเนี่ยแหละนะครับ ต่อไปก็จะได้นำไปใส่ต้นไม้ต้นไหลต่อไปเอาไผมีปุ๋ยหมักอยู่แล้วอยากเพิ่มคุณภาพก็เอาตามที่ชาวทุ่งพาเฮ็ดเนี่ยครับพี่น้อง รำข้าวน้ำหมักปลา คันบ่มีน้ำหมักปลาก็ใส่จุลินทรีย์ EM ใส่น้ำหมักจากผลไม้รากไม้หรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้นะครับพี่น้องเสริมเข้าไปนะครับก็จะเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักเข้าคุณภาพดียิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะ คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังจังพ้อกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งเว้าโดนบ่ได้พี่น้องมีเสียงแทรกเข้ามาเดี๋ยวหนาว นะครับ <coughs> คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ